รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกคนนะครับมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการเดินทางเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และการเดินทางเนี่ยจะสร้างประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำแบบกันในทุกๆ ครั้งนะครับ แม้ว่าจะเป็นสถานที่เดียวกัน เวลาเดียวกัน หรือว่ามุมเดียวกัน การเดินทางของแต่ละคนเนี่ยมีจุดหมายที่แตกต่างกันครับ ผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่รักในการเดินทาง เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดครับทำให้ชีวิตเนี่ยดูมีคุณค่าขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ว่าการเดินทางของผมในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมแตกต่างกว่าในทุกๆ ครั้ง เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมต้องการเข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านครับ ในแต่ละชุมชนเลยทั่วประเทศนะครับ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้นำประสบการณ์ ภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ยมาเป็นแบบอย่างในการสร้างสรรค์กระบวนการเรียนรู้ให้กับชุมชนอื่น ๆ ที่ต้องการพัฒนาตนเอง พัฒนาเศรษฐกิจในระดับฐานรากนะครับ ซึ่งนั่นน่ะมันจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการก้าวไปด้วยกันนะครับก้าวเพื่อการเรียนรู้สู่ชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมครับกสินมหินทราเทพครับ ผมและทีมงานนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนบ้านสระไม้แดงครับตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีนะครับจังหวัดชัยนาทนั่นเองคุณผู้ชมครับ ชุมชนแห่งนี้เนี่ยเป็นชุมชนต้นแบบเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นชุมชนที่เป็นแบบอย่างที่ดี เพราะว่าเขามีการน้อมนำนะครับ เอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาดำเนินการใช้ชีวิตของเขาอยู่ เป็นประจำทุกวันเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีการเรียนรู้ด้วยคุณผู้ชมครับ เรียนรู้ที่จะนำเอาพืชผลต่างๆเนี่ยเข้ามาปลูกในชุมชนนะครับ แล้วก็มีการต่อยอดขึ้นไปอีกนะครับ ปลูกพืชผักผลไม้เนี่ยแล้วก็เอาไปทำเป็นรายได้นะครับ สร้างเป็นอาชีพให้กับคนในชุมชนคุณผู้ชม อย่างตอนแรกเนี่ยชุมชนแห่งนี้เนี่ยเขาปลูกเป็นกล้วยครับคุณผู้ชมครับ ปลูกกล้วยแล้วก็มีการนำกล้วยเนี่ยไปทอดนะครับ แล้วก็นำไปขายบอกว่ารายได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นไม่นานครับก็ชาวบ้านนะครับก็มีไอเดียนะครับนำกล้วยเนี่ยมาแปรรูปนะครับเขาก็นำมาแปรรูปเป็นกล้วยตากนะครับ ไม่ใช่กล้วยตากธรรมดา เป็นกล้วยตากพลังแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ รวมไปถึงนำมากวนก็มีนะครับ เป็นกล้วยกวนอย่างผลไม้อย่างอื่นๆ อย่างเช่นมะม่วงเนี่ยชาวบ้านก็เอามากวนเหมือนกันเป็นมะม่วงกวน อย่างถั่วก็นำมาแปรรูปเป็นถั่วกรอบแก้ว และล่าสุดผมชอบมากๆคุณผู้ชมครับ ชาวบ้านที่นี่มีการปลูกส้มโอครับ แต่ว่า ชาวบ้านที่นี่เนี่ยไม่ได้นำส้มโอมาขายเป็นผลไม้อย่างเดียวครับเขานำเอาเปลือกของมันเปลือกของส้มโอเนี่ยไปผสมกับยูคาลิปตัสคุณผู้ชมแล้วก็ผสมกับตะไคร้หอมกลายเป็นผลิตภัณฑ์ไล่ยุงซึ่งเป็นสมุนไพรด้วยนะคุณผู้ชมประสิทธิภาพดีมากๆเลยคือตั้งแต่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคุณผู้ชมคงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยเป็นยังไงทำไมถึงบอกว่าเป็นชุมชนที่ดีเป็นชุมชนต้นแบบเพื่อไม่ให้เสียเวลาคุณผู้ชมเราไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับ วันนี้สวัสดีครับสวัสดีป้าป้าด้วยนะครับจริงๆเรียกป้าไม่ได้ต้องสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับเพราะว่าแหมยังหนุ่มๆสาวๆกันอยู่เลยนี่ป้าอีทครับคุณผู้ชมครับเป็นผู้นำชุมชนสามไม้แดงแห่งนี้ครับนี่ตัวจริงเสียงจริงเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
คือชุมชนที่นี่เนี่ยผมเห็นอยู่อย่างนี้เนี่ยคือเรารวมตัวกันได้ประมาณกี่ปีแล้วครับป้าอีท
โอ้รวมตัวกันมาตั้งแต่ปีปีสี่แปด
สี่แปดใช่ไหมครับ
อืมสี่แปด
คือเริ่มต้นก็คือรวมตัวก็คือเป็นเกษตรกรที่อยู่ในชุมชนสามไม้แดงแห่งนี้
ชุมชนใช่
มามาทำ
มาทำอ่าธูปสมุนไพรไล่ยุงเนี่ยจ้ะ
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นก็มีมีผลิตีภัณฑ์ก่อนที่จะมาเป็นธูป
ม มีพัน มีมีกล้วยตากกล้วยพวกกล้วยต่างๆอะจ้ะ
อืม ครับ
แปรรูปกล้วยอ่ะ
ทำไมทำไมถึงถึงเป็นกล้วยครับมาทำไมถึง
เป็นกล้วยก็ในชุมชนเนี้ยนะปลูกกล้วยกันเยอะ
อ่า อืม
ปลูกกล้วยกันเยอะแล้วก็มาคิดมาแปรรูปกล้วยกันแปรรูปกล้วยก็คือทำเป็นกล้วยฉาบเค็มฉาบหวานอะไรเงี้ยนะ
ครับ อ๋อคือแปรรูปหลากหลากหลายอย่าง
จ้ะ หลากหลายอย่าง
ครับ
ที่ในชุมชนมี
อืม
พอหน้ามะม่วงแล้วก็เอามะม่วงมาแปรรูป
อืม
ทุกอย่างที่นั่นแปรรูปตลอด
แล้วอย่างล่าสุดครับป้าอีทที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อเลยตอนนี้ก็คือตัวสมุนไพรไล่ยุง
ใช่
ที่ทำมาจากเปลือกส้มโอ
เปลือกส้มโอ
อ๋อคืออยู่ดีๆทำไมเราถึงแบบปลูกส้มโออยู่ดีๆทำไมถึงเกิดไอเดียว่าเอ๊ะเอามาทำเป็นสมุนไพรไล่ยุงดีกว่าครับป้า
ก็พอเมื่อเมื่อปีสี่เก้าเนี่ยนะจังหวัดเขามีงานประกวดผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับส้มโอ
อืม
ความคิดสร้างสรรค์คือ ให้เพราะป้าเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเขาก็ให้ป้าไปประกวด
ครับ
ป้าก็มาคิดกันในกลุ่มว่าเออผิวส้มโอเนี่ยมันคือไล่ยุงได้สมัยโบราณปู่ย่าตายายเราเนี่ยนะเอาเปลือกส้มโอเนี่ยมาก่อไฟแล้วก็ไล่ยุงใช่ไหมล่ะ
ครับ อืมแค่เปลือกส้มโอเนี่ยก็ไล่ยุงได้แล้วอันนี้เราใส่เข้าไปอีกสองอย่าง
ไล่ยุงได้แล้วนี่ ใส่เข้าไปอีกสองอย่าง
คือไม่ได้ไล่อย่างเดียวคือยุงไม่กลับมาอีกเลย
ไม่มา
โอ้โห
ยุงหนียุงหนียุงไม่ตายนะคะยุงหนี
คือ หนีไปเลย
หนีไปเลย
คือสินค้าดีขนาดนี้นี่ผมอยากเห็นแล้วว่าขั้นตอนการผลิตหรือว่ากระบวนการผลิตเนี่ยเป็นอย่างไงจะให้ป้าอีทเนี่ยพาผมชมหน่อยได้ไหมครับ
อ่า ได้จ้ะ
ครับจริงๆเนี่ยก็ไม่ไกลมากนะครับจากจุดที่เป็นชุมชนเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมนี่คือสวนส้มโอ
จ้ะ ของป้าแหมว
ของป้าแหมว
จ้ะ
ซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มชุมชนบ้านสามไม้แดงเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับก็จะมีอยู่เนี่ยฮะที่คุณผู้ชมเห็นเลย
กลุ่ม ชุมชนใช่ ค่ะ อืม
ประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็น
จ้ะไม่ใหญ่มาก
สวนของคนในชุมชนเนาะ
ชุมชนใช่
เพื่อเอามาทำผลิตภัณฑ์ธูป
ธูปไล่ยุงเป็นไล่ยุง
สมุนไพรไล่ยุงนะครับ
จ้ะ
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยป้าอีทเนี่ยบอกผมนะครับว่าการที่เราจะเลือกส้มโอเปลือกของมันเนี่ยเพื่อเอามาทำเป็นวัตถุดิบในการทำธูปไล่ยุงเนี่ยเราจะเลือกเฉพาะส้มโอที่ร่วงหล่น
ร่วงหล่นเนี่ยแบบอย่างเงี้ยจ้ะอา
ลงมาแล้วอ่าอย่างอย่างอย่างนี้อ่า
อา
อย่างนี้เนี่ยถึงจะเอาไปทำถูกไหมครับ
จ้ะ ใช่
เพราะว่าอย่างถ้าเป็นส้มโอที่
ลูกสวยๆ
ยังอยู่บนต้นลูกสวยๆเนี่ย
เขาก็ขาย มีราคา อย่างเงี้ย ขายได้
อ่า ก็คือเป็นผลไม้ขายเป็นผลผลไม้ไปแต่ว่าอย่างนี้คือร่วงลงมาแล้ว
ผลไม้ขายได้ จ้ะ ร่วงมาแล้วไม่มีคุณค่า งี้ทิ้งอย่างเดียว
เราก็เลยเอามาแปรรูปซะ
มาแปรรูปเสียใช่
อ่าก็คือเอาเปลือกมันไปทำตัวธูปไล่ยุงนั่นเอง
อา จ้ะเอา เอาเปลือกมันไปฝานปอก เอาเนี่ย ลอกเอาแต่ผิวเนี่ยนะไปตากแดด
อ่าคือเอาแต่เปลือกแล้วก็ไปตากแดด
ค่ะอาแต่เปลือกอา หั่น ๆ แล้วตากแดด
ครับ
สามแดดแล้วก็มาบด
อืมใส่อะไรเพิ่มเข้าไปไหมครับป้า
บดแล้วก็ใส่ยู ใบยูคา ตะไคร้หอม ไปในธูปอา
สามอย่าง
สาม อย่าง
อ๋อคือต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่แบบเหลือเชื่อจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเมื่อกี้ผมเห็นที่นั่งกันอยู่ที่ชุมชนเนี่ยมีประมาณคุณป้าบอกว่ามีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านใช่ไหมจำนวนจริงๆแล้ว
จริง ๆ แล้วมียี่ นั่นแหละประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่า
คือทุกท่านที่เป็นเกษตรกรกันหมด
เป็นเกษตรกรหมดทำนาทำนาอาชีพหลักใช่
ถูกไหมครับอาชีพหลักอาชีพหลักคือเป็นเกษตรกรส่วนเอ่อที่ทุกท่านมาทำกันตรงนี้เนี่ยที่ชุมชนสามไม้แดงเนี่ยเป็น
คือคืออาชีพ อาชีพเสริม
อ่าเป็นเหมือนอาชีพเสริมเพื่อหารายได้เสริม
ใช่ หารายได้เสริม
งั้นงั้นผมขออนุญาตถามได้ไหมครับคุณป้าครับว่าอย่างต่อเดือนเนี่ยในการทำธูปไล่ยุงตัวนี้คุณป้าได้เงินอยู่ประมาณรายได้เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
เดือนรายได้เดือนหนึ่งก็ สองหมื่น มั่ง บางเดือนก็ สามหมื่น นะ ถ้าหักแล้ว
สองหมื่นถึงสามหมื่นบาท
ใช่
คือเยอะมากนะครับเนี่ย
จ้ะ ป้าเหมือนว่า มาตั้งกลุ่มนี่ ก็คือแบบให้ในหมู่บ้านเนี้ยมีรายได้ มีรายได้เพิ่มจากอาชีพที่เรา
อ่า
เราเสริ เราเป็นอาชีพเสริม อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ได้อยู่ดีกินดี
อ๋อก็คืออยู่ดีกินดีขึ้นมีรายได้เสริมต่อเดือนเพิ่มมากขึ้นเนาะ
อืม มันจะเดือนเพิ่มมากขึ้น
เอาคุณผู้ชมไหนๆนะครับวันนี้รายการก้าวไปด้วยกันเนี่ยแล้วก็ผมเนี่ยมาลงพื้นที่อยู่ที่ชุมชนสะบ้านสระไม้แดงแล้วนะก็มาถึงที่แล้วอ่ะจะไม่ทำสักหน่อยมันก็กระไรอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหารายได้เสริมบ้างดีกว่าคุณผู้ชมแต่ว่าคุณป้าต้องช่วยผมนะต้องสอนผมเพราะว่าดูแล้วยากพอสมควรเราไปทำกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่ยะไม่ยากไม่ยาก <chuckles>
ไม่ยากนะคุณป้าแน่ใจนะครับ
จ้ะค่ะ แน่ใจ
ได้งั้นคุณป้านำผมเลยครับสอนผมเลยครับเดี๋ยวผมตามเลยครับ
ค่ะ